มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
วันนี้สอบเหรอ
เอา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 ล้ม ไม่ได้นั้นไม่ได้
อ้าว
คนรวยนั่นน่ะ
ฮะ
คนรวย
เด็กก็จะปิดเทอมนะครับ สิบสี่ปิดเทอม
ไอ้นี่พยุงนี่มาฆ่าแต่นี่
แต่ พยุงต้นนั้นครับ
พยุงปลายมันจะแหลมนิดหน่อยใบ
มาฆ่าแต่มาฆ่าหมู
มาฆ่าแต่
ฆ่าแต่ข้าหมู กินได้ครับลูกมันกินได้
อ๋อ ให้มันไปแล้ว
อันนี้พยุง
ที่มันเป็นไอ้ลูก
ชนแล้วชนอีกอ่ะชนจน
ยิ่งชนยิ่งงาม
ๆมันเอียงให้นั่น
ยิ่งชนยิ่งงาม แล้วมันเบี้ยวคืนมานั่นน่ะ
พยายามคืนอยู่ครับ
แล้วแต่พระอาทิตย์นะครับ
นี่ก็มาฆ่าแต่
ฆ่าแต่ครับ
นี่พยุง
พยุง
มาฆ่าที่มีหนามเหรอฮะ
อันนี้มาฆ่าแต่ นี่พยุง
ไม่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 เป็นน้ำหรอกไม่เป็นน้ำ
มามามาฆ่าโมง
ไม่รู้เดี๋ยวดู
มาฆ่าโมง มันเป็น
พยุงครับตัวนี้ก็พยุง
ไหน
ใหญ่นะเนี่ย
อืม
ตัวนี้ใหญ่แล้วตัวนี้ระวังไว้ตัวนี้
นี่มาฆ่า
ฆ่าโมง
ฆ่าโมง
อะไรเนี่ย
ซองซองซอง
อะไร
ซองไม่เก็บอะไรมา
ตรวจสอบ
ของกับแจ็คที่ติดอยู่ค่ะท่าน ก็ต้องใช้อันนั้นก็ต้องใช้อะ
มันหยาดกายมันก็เลยติดไปทุกอย่าง
ไม่
อันนี้ก็พยุงครับตัวนี้ก็พยุงตัวนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้นยาง
อ่า
เป็นเป็นเป็น
มันจะหยาบ
เอ่อเนื้อไม้เนี่ยนะมันมีลายที่จะ มาฆ่าแต้ มาฆ่าแต้กับพยุงเนี่ย มันจะมีลาย คล้ายกันมาฆ่าแต้ก็สวย มาฆ่าแต้เนี่ยเนื้อไม้ลายมันมีแก่นมันมีแก่นมันมีกระพี้มันมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นชั้นๆสีต่างกันมีลายไงและลายมันแอบสแตรก
จะละเอียดกว่า
ใช่ อ่าไม้ไม้ไม้มาฆ่ามาฆ่าแต้เนี่ยมันจะแข็งกว่า พยุงละเอียดกว่า
เอาฟิวลงค่ะ
มันมะค่ามัน
ฮะ
มีไฟฟ้าเดี๋ยวจะมาฟิว
อ๋อดูความยาว
ทำไมล่ะ ไม่ไม่ไม่เอา
ตอกตะปูเลยซ่อม
อ๋อจะซ่อมเหรอ
เขาเป็นช่างใหญ่กันแล้วนะคะสองคนเนี้ย
ตัด โอ้ ระวังระวังเนอะอย่าประมาทเนอะ
ยังไงพ่อใหญ่อัมพรมาดูอยู่
พยุงขี่ชัน
มาดูอยู่
มาฆ่าแต้
เริ่มเหลืองแล้ว
มาฆ่าแต้มันจะแข็งกว่ามาฆ่าโมง มาฆ่าแต้มีลายมีแก่น มีหลายชั้น ใช่ฝักมันมีหนามมาฆ่าโมงไม่มีหนาม แต่เหมือนกันนะมันเม็ดในมีไอ้เนี่ยเหมือนกันเลยเอา มา เรียกเขาเรียก ฮะ กินได้ เอาไปหมกมา ต้มมาก็ได้ไปแช่น้ำมันจะพองเหมือนเม็ดมะขามอ่ะคล้ายๆเม็ดมะขามทำกินเหมือนเม็ดมะขามนะแต่มันกรุบกว่าแข็งกว่าเม็ดมะขาม เนื้อมันเยอะกว่าเม็ดมันโตกว่า
โอ้โหอย่างนี้ก็ดีกว่าดีครับ
ดีกว่าเหนียวกว่า
เด็กๆรอ
เด็กเขาอยากดูน้ำ
เหรอ โอ้โหเนี่ยมันจะเต็มที่เลยมา อ่า เออ อ่า เอ๊หน้าหนาวหน้าฝนหน้าร้อนอะไรมันจะออกดอกเดียวกันหน้าฝนมันไม่ออกแน่ หน้าฝนไม่ออกหน้าร้อนกับหน้าหนาวหน้าร้อนกับหน้าหนาว อ่าหน้าไหนมันจะดีกันเอาเออเราต้องค่อยสังเกตหน้าหน้าหนาวกับหน้าร้อน หน้าฝนเนี่ยมันไม่ค่อยออกดอกไอ้เจ้าเนี่ย เจ้า อ่า
Golden Stone. Good morning, Sky Leaf.
สมาโทเอง
สกายลีฟซะด้วยนะ โอ้โหซิ่งเลยโอ้โห โอ้ยซิ่งเลยโอ้โห แล้วมีน้ำแข็งเขากินหรือยังอะเนี่ย ฮะ ซิ่งแต่เช้าเลยเนี่ยมีน้ำแข็งเขากินห้วย โอ้โหเยอะเว้ย
โหวันนี้เยอะป้าเต็ม
รู้เปล่าในตู้ฟิน
ทำไมไม่ไม่หมดทุกทุกสักทีอ่ะ ทำไมไม่หมดสักทีอ่ะ
เช้าเขาก็มาใส่ให้
เหรอ เขา
วันละถุงเอง
อ๋อเหรอเช้ามาใส่แล้วเหรอ โอ้โห
เอาเฮโมบอยไม่ใส่นี่จะครบเลย เอาเฮโมบอยไม่ใส่จะครบ
มาใส่เรื่อยแหละ
เขาไปใส่เองที่บางคนก็ไม่ไม่ชอบแฮมบูบอยก็ไม่เขาก็ชอบอันอื่น ใครในภูมิ
บ้านผู้ใหญ่บ้านชื่ออะไร
อ๋อซึ่งบุญ
อ๋อ
ซึ่งซึ่งบุญ
คนโบราณ
ค่ะ พ่อครูคะขอขอโอกาส เวลาขอเวลานิดนึงนะคะ อยากเล่าเรื่องความฝันค่ะ
ความฝัน โอ้ยเอาความฝันมาเล่า
โยโยมฝันนิดเดียวค่ะ ฝันว่าโยมห่วงลุงห่วงนะคะเป็นพี่ชายโยมคนโตนะคะพอท่านรู้จักเนาะมารับโยมไปค่ะ
รู้จักสิ อืม
ค่ะ มารับโยมไปกับญาติธรรมอยู่สองสามคนค่ะ แล้วก็ไม่รู้จะนำไปไหนก็ไม่บอกนำไปขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ โอ้ยไม่รู้จะนำไปไหน นั่งรถไฟไปพอรถจอดสถานีแรกนะคะ ก็พากันจอดหน้าสถานีเลยพวกโยมก็พากันตั้งหน้าดูเอ๊ะชื่อสถานีอะไร พอเห็นชื่อสถานีก็หัวเราะกันใหญ่เลยค่ะ ชื่อสถานีว่าขยันเสมอ
นั่นแน่ ขยันเสมอ
ขยันเสมอค่ะ แล้วก็
ตอนนี้ขยัน
แล้วก็ลุงห่วงเราหัวเราะมากกว่าเขาเลยค่ะ จนได้ยินถึงหูเลยค่ะ
แน่ ได้ยินถึงหูเลย
รู้สึกเลยค่ะ
ตื่นเลย
ค่ะ
โอ้
กราบขอบ
อ้าวโรมห่วง โรมห่วง
แสดงว่าลุงห่วงจริง
อุปถากอุปถากใหญ่ อุปถากใหญ่โคราช
ขี่คอแล้วเนี่ยไปไม่เป็นแล้วหมดแรงแล้วขี่คอแล้วอ่ะ ฮะ
โอ้ขี่คอเลย รอไม่ไหวมาตามเว้ย อ้าวนี่อีกไป เดี๋ยวอีกหน่อยนี่จะต้องมีการแข่งขันรถกันนี้กันนะเนี่ย สักวันเนี่ยเราอ้าววันนี้มีการแข่งขัน
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้ารุ่นอะไร โอ้โห โอ้โห
พ่อครูก็แบตชาร์จขึ้นมาใหม่
โอ้โห ฮะ
ไม่เห็นว่าท่านก็เริ่มแบตก็เลยชาร์จวิ่งมาได้
ไม่ใส่แมสอะขาด
อ้าว
กาดตก นะ กาดตกกาดตก
น่าเสียเลย
ฝึกมาดีจิตวิญญาณเขาเปลี่ยนไป
ฮะ
เปลี่ยนเป็นชาวอโศกแล้วเต็มตัว
โอ้ยลุงปู่บีบแต่แล้ว นกโผไปก็โผมา
ขี่คอชอบขี่คอ
ในที่สูงเจ้าอยู่ที่สูง
ชอบอยู่ที่สูงขี่คอ
โอ้ต้นนนน่ะ ต้นนนน่ะ
อีกหน่อยนะเต็มเหลืองอีกหน่อยน่าดูได้คนเนี่ยคงเอามาเต็มที่นะ นี่นะเต็มที่ นั่นแหละเจ้าของสัมปทาน
เนี่ยโอ้โหตลอดสายเลย
เจ้าของสัมปทาน
ฮะ ยักษ์ปูสนิทนี่กันเอง
เออ คือ
ที่จริง
ชื่อโลไง
มันควรจะเติมนะ มันควรจะเติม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 ให้ไม่แน่นเลย
อ๋อ
เหลืองใช่ไหมครับ
ตายใช่มันเติมต้องเสริมสิ
ไม่ตายหรอกเขาขุดไปปลูกที่อื่นก็มี
มันตายก็เสริม นะหามาเสริมหามาเสริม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 แล้วมันจะได้แน่น
ทางโน้นเขาบอกมีนะต่อยเขาบอกว่ามีบอกเขาไปเอาได้เลย
จะได้โอ้โห เออเอาได้เลยเอามาที่เอามาเสริมช่วยกัน
นั่นแหละ
ใครรู้เรื่องก็เอาภาระหน่อย
ก็อยู่ที่โยมเถาครับ
หา อะไรนะ
เขาขนผักตบชวาค่ะ
ที่ไหน
เขาขนผักตบชวาค่ะท่าน
ที่ไหน
เขาวางยาคนนี้สามวันแล้ว
ที่ไหนคนที่ไหน
มันจะสกปรกค่ะแงะไงมันก็ไม่เกลี้ยงค่ะ
เอา
เขาขนผักตบชวาไปทำปุ๋ยท่าน
นั่นแล้วเราก็จะได้มีงานทำไงเขาจะได้กวาด
อ๋อ
เขาควาดตั้งแต่ตีหนึ่งยังไม่ได้ควันสวดมนต์เลยท่านไปถึงเขาสวดเสร็จแล้ว
<laughs>
ตีหนึ่ง
แชมป์ แชมป์กว่า
ก็บอกเขาเพาะไว้อยู่กับทางโน่นทาง
กว่า ฮะ
อ่า
เอามาเอามามาเสริมที่ดูดูใครเอาภาระ
เขาคุยเขาคุยกันอยู่คุยกับ
ใครล่ะจะเอาภาระ
โยมเถา โยมเถาอะไรก็ทีมโยมเถาอะไรโยมอะไร ไฟชาญเหรอ คนปลูก มาแล้วน้องปุ่นมาแล้วนั่นน่ะ นน
ปุนไม่ใช่ปุน
นั่นน่ะมาแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ปุนปุน
คุณ ต้นเปี้ยม นี่ถ้าบินโดรนดูเนี่ยจะมันจะเหลืองทั้งหมู่บ้านไหมเนี่ย ถ้าถ้าปลูกเต็มให้เหลือง
ถ้าฝีมือไม่ดีนี่ต้อง ปลูกไมยราบยักษ์จะไม่ขึ้นเลย
ไม่ได้ปลูก ฝีมือแย่ที่สุดเลย
ฝีมือแย่ที่สุดเนี่ยมาปลูกไมยราบยักษ์เนี่ยยังไม่ขึ้นเลยนะ
แล้วมือมือมือแบบ ต้นไม้ตาย เอาเป็นไม่เทียบ
เปรียบเทียบว่าคนที่ปลูกไม่เป็น
ให้มาทดสอบปลูกไมยราบยักษ์ปลูกยังไม่ขึ้นเนี่ยไปเลยไปไปไหนไหนไป ฝีมือปลูกไมยราบยักษ์ก็ยังไม่ขึ้นนี่
นักเรียนการเกษตรอยู่ครับตอนนี้กำลังฝึกฝนอยู่
บอกเอาเม็ดคืนมาไม่ต้องปลูกแล้ว บอกผักบุ้งผักบุ้งนี่ปลูกง่ายสุดก็ซื้อปลูกไม่ขึ้นเอาเม็ดคืนมา
ไม่รู้ใครเป็นคนจดสถิติ
ลงลง
ลงหรือขึ้น
สะพานมันโผล่แล้วสะพานโผล่แล้ว
เออใช่ใช่สะพานโผล่แล้วเมื่อวานนี้สะพานยังจมอยู่ เอาไอ้นี่มันเป็นอันนึงมูลมันอีกอันนึง
อันเดียวกันครับมันมันเท่ากันแล้วครับ
ฮะ
มันลดแล้วน้ำลดแล้ว เป็นยังไงยากบ่เฮ้ย ยากบ่ โอ้ย
ใช่แล้ว
นอนยากต้องนอนแต่แข้งอย่างเดียว
ดิ้นไหมดิ้นไหม ปุ่นดิ้นได้ไหม
ตอนนี้
ดิ้นตั้งแต่ตื่นนะคะ
ตอนนี้รู้
มาเดิน
มากเลย น้องแก่
มาเดินกัน
อ่าอยากมาเดิน
เลี้ยงไม่ยากหรอกมั้ง แต่ลูกผู้ชายบอกเฮ้ยมันไม่น่าออกมาเลย จะเป็นขโมยเลยบอกว่า โอ้โห ไฮเปอร์มาก
เออทำไมไม่มาแล้วเนี่ยว่าไปไหนแล้วอ่ะกลับไปแล้วเหรอเนี่ย
กลับไปแล้วครับ
กลับไปแล้วเหรอ
มาสองวัน แม่เขายังทำใจไม่ได้แต่วาวเขาอยากให้มาไว้นี่เลยครับ
โอ้
แม่เขาบอกว่าแหม แม่ก็ทำใจก่อนดีจะมาเอาลูกเขามาเลย
อาวุธไม่อยู่
เออไปไหนอู้ไปไหนวันเนี้ย
ในเปล่า
ไปนั้นหรือเปล่าคะวันบวรเขาปลูกเขาปลูกผักกระเทียม
กลุ่ม
เหรออ๋อ
เอานะ
ผมชวาขึ้นมาแล้วอ่ะ
นี่เขาเอามาทำปุ๋ย
เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้
นั่นไปเอาไหปลาแดกปลาเออไหไหกระเทียมดอง ไห
ไหกระเทียมดอง
นี่ไหไหกระเทียมดอง
ไหปลาร้าไม่ใช่
ไหกระเทียมดองอย่างเงี้ยไหปลาร้าก็ใช่อย่างเงี้ยแต่ไหปลาร้าเขาจะมีไอ้ไอ้ที่เขาจะมีน้ำเออน้ำใส่หล่อมีปีกมีปีกแล้ว
ต้องใส่น้ำ
มีปากแล้วมีปีก
กันมดแรงกันมดนะ
อ่าการแมลงเข้าการการมดมันเข้าเข้าไปข้างในไง
เคยเห็นในในของจีนเขาทำ
นั่นแหละพอมดมันมาปั๊บมันก็ถูกน้ำมันเข้าเข้าไปในปาก เข้าไปในปากหอยปากหายไม่ได้
มันลอยกันเป็นขบวน
เนี่ยมันก็จะมีมีมีอีกชั้นงี้เป็นปีกมันแล้วก็ใส่น้ำอ่าเพราะงั้น มดมันเข้ามามันก็เข้าไปเข้าไปในปากนี่ไม่ได้ลงไปใน
มันก็โดดไป
ลงไม่ไม่ได้ลงนะแหม
มันต่อกันเป็นแพ้
พอเห็นพี่เปียใส่บอกของผมก็มีอยู่ตรงคอ
โอ้ผักตบเอาขึ้นแล้วเนี่ย
วันนี้บัวไม่ตื่น
ได้ปุ๋ยเยอะเลย
ยังไม่ตื่น
โอ้โหเก้าโมงถึงตื่นนะ
อัธยาศัยจริงๆโรงเรียนนี้
รู้เวลาเขารู้เวลานะ
นั่นต้นกลุ่มมันสบายเนาะ ลอยคอ ไม่เป็นไรเลย
ในภูมิมันไม่ค่อยเห็นหน้าเลยในภูมิอ่ะ
ภูมิไปไหน
ในภูมิไม่ค่อยเห็นหน้า
ไม่ตื่นสาย
เหรอ อะไร
ทางขึ้นเรือครับ ลองไหมครับเนี่ย โอ้เมาไม่ได้เลย
โอ้ เก่งเว้ย โอ้โหเก่งเว้ย
สามารถสูง
โอ้เก่งเก่งไอ้นี่ไปให้คนคนนี้ให้ไปฝึกเดินเดินเชือก
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเกาะเลย
อ่าคนนี้ให้ไปฝึกเดินเชือกโอ้โหชั้นหนึ่งเนี่ย มี อ่ามีมีมีแววมีแววให้ไปหาเดินเชือก ไต่เชือกเดินไต่เชือก ส่งแข่งขัน
ซ้อมไปเดินแฟชั่นแล้ว
อ่าเดินไต่เชือก แข่งขัน พ้นแล้วพ้นแล้วเมื่อวานเนี่ยไม่พ้นเมื่อวานนี่ถูกน้ำท่วม อ่า
จุด center ไม่ค่อยดีแล้ว แค่ตื่นมาเช้าก็ต้องนั่งสักพักแบบไม่ใช่บูบวาบ
นี่ผักไผ่เนี่ยมันขึ้นเอาขึ้นเอาเลยเนี่ยโอ้โหนี่ดูยอดนี่มาหนอนี่ขึ้นปืดปืดปืดแล้วเนี่ย ขึ้นเอาขึ้นเอาอีกหน่อยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ยอดเหลืองอันนึงนะ
อ่า ขึ้นเอาขึ้นเอาดูยอดแทงพุ่งขึ้นไป อีกหน่อยเต็มหมดเนี่ย โอ้ยเก็บหน่อไม้กินคนเก็บหน่อไม้แจกก็ไม่ไหวด้วยไหวแล้วเนี่ย วางใครเนี่ยวางใครเนี่ย
อาณาจักรใคร
เรือดำน้ำ
ฮะ
นี่อันนี้ก็อีกอันนี้ก็ยกเลยเนี่ย
เออ เออขึ้นยังไงเนี่ยตีลังกาขึ้นไปเหรอ ฮะ
เชือก
เฮ้ย
มีบันไดนู้นก็เหมือนกัน
เฮ้ย
โอ้เท่
ขึ้นยังไงเนี่ย
ไปลงขึ้นลำนู้นวิ่งไปกระโดด
ขึ้นลำขึ้นลำโน้นเราไปต่อนู้นครับ
ต่อกัน นี่ต้องกายกรรมหน่อย
ขึ้นลำโน้นเราไปต่อนั้น
ไม่ใช่จะลงตรงนี้สะพานเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
ได้ที่ โอ้โห
อ๋อนี่มีนี่ไงเอาไม้ในพาดนะ
ไม่จริงอ่ะโอ้โหอย่างนั้นเชียว ขึ้นไม่ได้หรอก มาอย่างนั้นมันต้องมีพระองค์ ไม่มีพระองค์แล้วขึ้นยังไง
กลับบ้านมืดๆจะยุ่ง
โอ้ทำไมพระอาทิตย์ขึ้นไหวยังไงวันเนี้ย
กลางวัน
กี่โมงแล้ว
เก้าโมงยังเนี่ย แปดโมงกว่ายัง เจ็ดโมงสิบห้าเองเหรอโอ้ยพระอาทิตย์ทำไมรีบขึ้นน่ะ
ตรงตรงพอดีอ่ะ
เจ็ดโมงสิบห้า ฮะ เจ็ดโมงสิบเก้าทำไมมันขึ้นไวอย่างพระอาทิตย์เนี่ย รีบไปไหน
หนาว หนาวก็หนาว
ก่อนนี้ครึมๆเออมันมี อะไรพายุ
แดดแดดขนาดนี้กำลังมีวิตามิน
วิตามินยังไม่มากหรอกมันต้องออกแรงกันนิดหน่อย อันนี้แหละยังเออยังอ่อน ต้องแรงกันนิดหน่อยแรงกันนิดหน่อย
ประมาณแปดโมง
แรงกันนิดหน่อย
นั่งไปตากแดดเลย
<laughs>
วิตามินเต็มที่เลย
วิตามินดี
ก็เลยสุขภาพไม่ดีผมว่าป่วย
มีได้ข่าวท่านดีกาบอกว่า
อ๋อ
ท่านคิดพลังงานอะไรมา
ว่าวันนี้ว่าจะขับรถ
เอามาวันนี้ฮะ
เอามาวันนี้เลย
ฮะ
วันนี้จะพัฒมา
ใคร
ต้นพลังงาน
เครื่องมือพลังงาน
ฮะ
ต้นต้นพลังงานธนคัตโย
โอ้โหคิดได้เหรอ โอ้โห
เจ้าของของคนเก่าเนี่ยแหละครับที่ว่า
เสมเหรอ
ไม่ใช่เสม
เสม
ผม
ตายไปแล้ว
เสมตายไปแล้ว
คนนั้น
คนใหม่ที่เคยเอามาน
รงค์
ชื่อนรงค์
นรงค์เหรอ
ที่เป็นขดขดลวดอะไร
ใช้แบตเตอรี่ ใช่ แบตเตอรี่ยี่สิบสี่วัตต์แต่ว่าทำทำให้ไฟเกิดได้เป็นพันวัตต์
อ๋อมันก็ยังมีเชื้ออยู่นั่นแหละได้มันก็ทดสอบทดเพิ่มขึ้น มันไม่แปลกในไรนี่มีต้น มันไม่เกิดต้นสิมันวนเวียนของมันเองไม่มีต้นสิไม่มีจุด อ่าไอ้อย่างนั้นมันก็ต้องได้ มันหมายความว่ามันไม่มีเลยแล้วมันต้องใช้ของมันเอง เอออย่างนั้นน่ะได้ หมายความว่าคุณ หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของโลก อ่า มันต้องกระตุ้นหน่อยนึงถ้ามีกระตุ้นจิ๊กนึงก็มาได้ทั้งนั้นแหละ โอ้ตั้งยี่สิบสี่โวลต์มันไม่ไม่ได้เรา โอ้อยู่ดีๆอ่ะ
อันนี้มันมันเป็นหนามแบบ
โอ้
คือถ้ามันเกี่ยวกับด้านมันจะไม่ไม่หลุดต้องต้องมาด้านนี้
มันสวน
ก็เรียกว่าน้ำงูน้ำงู ถ้าเข้าปากงูแล้วออกไม่ได้แล้วมันเข้าไปเรื่อยๆเลย
เกี่ยวมันเกี่ยวมัน
เขี้ยวงูนี่มัน
น้ำเหี่ยวน้ำเหี่ยวพวกเนี้ย
เรียกน้ำหัน
มันมันมันงอเงี้ยมันหงิกมันดึงก็ไปหมด
ถ้าวิ่งด้านนี้ไม่เป็นไรนะถ้าชักกลับมานี่
ต้องเดินกลับไป
ต้องถอยหลัง
ผมพังไปแล้วครับ
ต้องถอยหลังฮะ
มายาลาบเนี่ย เกี่ยวทีเดียวขาดเลยอ่ะ
ไม่รู้จักแบรนด์เนมมันนะ
ไม่รู้ว่ารองเท้าอะไรเลยนะ ผมก็จะใส่บูทตลอดเลยตอนนี้
ไม่ได้ดูยี่ห้อมั้ง
โอ้โหไม่ไหวเลย
เนี่ยน้ำเข้าหรือน้ำออกน้ำเข้า
ลมพัดครับ
เข้าเนี่ยเดี๋ยวมันน้ำเข้า
ลมมันพัด
เอาน้ำมันไหลเข้ามาเหรอครับ
นี่ข้ามแมคโครแล้วแมคโครตั้งท่าแล้วอ่ะ
ปีนี้มาน้อยแต่มานาน ปีแล้วมามาเยอะแต่มามามาไปไว
ไม่เยอะมันท่วมเท่าไหร่ อ่าไม่มาก ปีนี้ไม่มากกล่าวว่าจะมากกว่านี้ไงคนของหนีกัน เออ เออ ถักบุญเนี่ยพยากรณ์ผิดอ่ะ
โดน
อ่า ถักบุญ
ข้อมูลไง
อ่า
ยังไงก็ไม่ท่วมแล้วมั้งครับ
ไม่ท่วมแล้วมันลงแล้ว มันลงแล้วล่ะ แต่มันมีนะมีรอบสอง
มีอีกเหรอครับ
เคยมี
เดือนไหนครับ
อ่า
ธันวาก็มี
อ่า
ธันวาก็ยังไม่เคยมีน้ำท่วมด้วยเหรอครับ
อันนี้ปิดถนนเลยเนี่ย
ลงบุญเนี่ย
อ๋อเหรอ
มา
ปิดถนนเลยอ่ะ
อ้าว เพราะว่าเราเดินลอดใต้แมคโคร
โอ้เป็นซุ้มแมคโครนะเนี่ย
ยอดแมคโคร โอ้โหไปไหนคนขับไปไหนอ่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ไม่อยู่ครับคนขับไม่อยู่
นี่แหละ
แมคโคร
แบ็คโฮ
แบ็คโฮ
ใช่เดิน
ความ
ไม่ใช่ black ไม่ใช่ black แบ็คโฮ black hole black hole
มันร้อน
เป็นเรื่องแมคโครแมคโครมันมันไอ้แมคโครมันอะไร เหมือนร้านแมคโครอันนี้มัน black hole
ตักมันออกไป
black แปลว่ากลับ
เปิดขึ้นมา
hole แปลว่าจ้วง จอบนั่นแหละ hole จอบอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเรียกแมคโครนะเรียกแต่แมคโครแมคโคร
แบ็คโฮ black black hole
ว่าแมคโคร
มันหูหูเฟื่อน หูมันเสีย
เขาเขาลุก ผมไปแล้วครับ
อ๋อเขาตักไอ้นี่ขนไปเขาตักไอ้นี่ขนฮะ อะไร อืมเขาตั้งตักไป นี่แล้วแล้วก็ไปทำประโยชน์มันก็หมุนเวียนอย่างนี้แหละเราเข้าใจ อืมทำประโยชน์ไปเรื่อยๆ นี่แหละนี่ฮิวมัสทั้งนั้นเลยเนี่ย มันก็หมักของมันในตัวมันเอง เฮ้ยแซ่บบอ
อาจารย์ที่เนโจเขาบอกว่าปุ๋ยพวกนี้ดีกว่า
ปุ๋ยพืชสดเนาะ
ปุ๋ยที่ไปทำเอง เนี่ยมีธาตุอาหารมันมีธาตุอะไรเยอะแยะแต่ปุ๋ยทำเองนี้แค่ เอ็น พี เค ไม่มีธาตุหรอก
ทุกอย่างบนผืนดินเรามาใช้ประโยชน์หมด ขยะวิทยาจริงๆเราไม่ทิ้งอะไรสักอย่าง
เสียงกสิกร ตอบรับได้ยิน มีเสียงตอบรับ ที่อยู่ในสวน
มีสขจสองเหรอครับท่านครับ
สองขจสอง
ขจสอง
ด็อกเตอร์นะนี่ด็อกนะเนี่ย
เข้มข้นฝึกฝนพอเพียง
เขารายงานที่ทั้งหมด
ทฤษฎีอะไรนะ
อ๋อเข้มข้นฝึกฝนพอเพียงเลยเหรอ โอ้โห
เวลาเขารายงานตัวต้องครบ
เข้มข้นฝึกฝนพอเพียงโอ้โห
ทำวัดอะนะรายงาน